สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Big Muscle Go Away ก็วันนี้ครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมได้ทำคลิปยิงปลาเอ่อเป็นไลฟ์สไตล์การยิงปลาเพื่อเอาไปทำกินเป็นอาหารนะครับ คลิปนั้นออกไปปรากฏว่าได้รับการตอบรับหรือว่ามี เอฟ ซี มีเพื่อนๆเข้าไปดูกันค่อนข้างเยอะวันนี้พี่วิทย์เลยมารีวิวนี่เลยอาวุธของพี่วิทย์ปืนครับจะเห็นว่ามีอยู่สองอันสองกระบอก มันแตกต่างกันยังไงครับเดี๋ยวก่อนที่จะติดตามเราไป ขอบคุณสปอนเซอร์พี่วิทย์ก่อนครับก็คือ irontec นั่นเองเป็นอุปกรณ์กีฬาที่มีความหลากหลายนะครับสามารถที่จะซื้อไว้ใช้เองในบ้านเพื่อรักษาสุขภาพหรือว่า ปรับบุคลิกภาพต่างๆก็ได้หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะทำธุรกิจฟิตเนสก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปดูสินค้าสั่งซื้อได้นะครับขอบคุณมากครับ โอเคต่อมาสองกระบอกนี้แตกต่างยังไงครับพี่วิทย์ขอแนะนำกระบอกที่พี่วิทย์ไว้ยิงระยะไกลก่อน สำหรับกระบอกที่เราต้องการความแม่นนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้พี่วิทย์ สั่งซื้อมาในราคาอยู่ประมาณรู้สึกจะ สี่พันห้าร้อย ครับกระบอกนี้เป็นทรงเขาเรียกว่าลูกซองกำคอ เอ่อว่าสำหรับยิงระยะไกล ประทับ สำหรับไอ้ตัวนี้ครับ รางเนี่ยรวมบรรท้ายรู้สึกจะยาวอยู่ประมาณ เมตรหกสิบได้ตัวท้ายเนี่ยท้ายนี่ตัวนี้จะเป็น รู้สึกจะเป็นไม้เอ่อถ้าจำไม่ผิดนี่คือ
เมเปิล
ฮะ
เมเปิล
ไม้เปิลคือไม้อะไรวะ
ไม่รู้พูดไปกันแหละ
อืม อ่าอย่างตัวเนี้ยแตกต่างกันอ่าอันนี้คือไม้สัก อย่างตัวเนี้ยกำคอไม้สัก
มีไม้อัดไหม
ฮะ
ไม้อัด
ไม่อัดไม่มีไม่มีใครใช้หรอกเพราะว่าความแข็งแรงมันไม่มีไม้อัดอัดแท่งก็อาจจะใช้ได้แต่ว่าสำหรับยิงปลาเล็กหรือว่า
เออ
แรงขึ้นยางเนี่ยมันจะน้อยไอ้อย่างตัวเนี้ยสามารถที่จะขึ้นยางได้หนักๆมากๆเลยคือยิงแล้วมันจะมีแรงสะท้อนหรือแรงสะเทือนเข้ามาที่ที่บ่าเนี่ยค่อนข้างเยอะหัวดูปลาไป อย่างเงี้ยมันจะถีบถอยหลังเยอะอยู่อันนี้พี่วิทย์ใส่แค่เส้นเดียวเพราะว่าระยะยิงของพี่วิทย์เนี่ยระยะหวังผลอยู่สักประมาณสิบห้าเมตรก็น่าจะเยอะแหละประมาณนั้นครับ
ยิงปลาบึกได้ไหมปลาบึก
ปลาบึกก็ยิงได้ในกลุ่มนี้มีคนยิงปลาบึกกันเยอะนะโดยเฉพาะปัจจุบันช่วงน้ำหลากเนี่ยยิงปลาบึกกันเยอะมากเลยก็จะใช้ปืนในเนี่ยขนาดของพี่วิทย์เนี่ยเพราะว่าปลาบึกนี้ต้องใช้ปืนที่แข็งแรงมากแล้วก็ขึ้นยางสามเส้นสี่เส้นห้าเส้นกันอย่างพี่วิทย์กระบอกเนี้ยใส่ได้ถึงสี่เส้น ก็ถือว่าว่าสำหรับยิงปลาบึกได้เลย
แล้วแล้วเชือกอันนี้ยาวเท่าไหร่อะพี่
เชือกนี่เราสามารถใส่ได้ยาวแล้วแต่เลยนะ
อันที่ติดมากับกระบอกอะ
อันนี้ร้อยเมตรครับ ร้อยเมตรแล้วพี่วิทย์สามารถถ้าเกิดยิงปลาบึกก็อาจจะใส่ไปสักเออร้อยห้าสิบเมตรก็ได้แต่ว่าเส้นเนี่ยอาจจะใหญ่กว่านี้หน่อยแล้วก็ถ้าสมมติว่าโดนปลาบึกเนี่ยต้องรีบต่อทุ่นก็คือปล่อยให้สายวิ่งเรื่อยๆไปถ้าเกิดยืนถือกระบอกเนี้ยรับรองขาดเอาไม่อยู่หรือไม่ก็ต้องโดดน้ำตามอ่ะต่อมามาดูดอกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพี่วิทย์ลองเหนียวออกกัน ไม่ได้ขึ้นยางมันจะไม่ออก ปึ๊บเพราะ อ่า อันนี้ลูกดอกจะเป็นลักษณะของสองเงี้ยง ลูกดอกนี่คือเป็นเหล็กก้านล่ม เหล็กก้านล่ม อันนี้รู้สึกจะประมาณสี่สิบเซน ก็ นี่แหละครับก็คือสามารถยิงปลาใหญ่ได้เลยทีเดียวเพราะว่าบ้านพี่วิทย์นี่จากที่ใครได้เห็นไลฟ์สไตล์พี่วิทย์แล้วปลาใหญ่ค่อนข้างเยอะปลาชะโดมันผู้ตัวสิบยี่สิบโลอ่ะเอออันนี้มากระบอกที่สอง กระบอกที่สองนี่พี่วิทย์ซื้อมาราวๆสามพันแปดครับถ้าที่จำได้จริงๆมันเป็นพันท้ายแต่พี่วิทย์รู้สึกว่ามันช้าเพราะว่าตัวพันท้ายเขายาวแล้วก็ประทับเราไม่เข้าไม่เข้าบ่าพี่วิทย์เลยตัดออกให้กลายเป็นยกยิงไปยกยิงก็คือเป็นเหมือนกำคอแค่นี้ครับแล้วก็ตัดพันท้ายออก
ตัดเองมันจะดูไม่ค่อยไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่แล้วเรา
เออตัดเอาพอใช้งานได้อันนี้คือมันจะไวอันนี้สำหรับยิงระยะสั้นครับแล้วก็ส่วนมากก็คือจะคล้ายๆกันก็คือมี safe เนี่ยเวลา safe ใส่ดอกแล้ว safe ก็เหนี่ยวไกไม่ออกปลด safe สังเกตลูกดอกลูกดอกวิ่งเห็นไหม ก็อันนี้คือเป็นความปลอดภัยในระดับหนึ่งของปืน
ไม่ต้องทักเข้ามาถามนะครับไม่มีขายนะครับ
พี่วิทย์ไม่ได้พี่วิทย์ไม่ได้ทำขายอันนี้พี่วิทย์รีวิวเฉยๆเออเพียงมีบ่อธรรมชาติอยู่หลังบ้านแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบกินปลาเลี้ยงก็นี่แหละครับกินปลาธรรมชาติมันเรารู้เองว่าเฮ้ยมันอยู่ยังไงแล้วก็เราไม่ได้ให้อาหารมันมันหากินมันเองครับมันสุขภาพมันดีกว่า
ถามมาหลายคนแล้วขาย
โอเค อันนี้ก็เป็นลักษณะการยิงระยะใกล้ๆครับก็คือจับมาแล้วยิงมันมันจะรวดเร็วกว่าเร็วกว่าแต่ว่า ไม่เหมาะสำหรับยิงปลาระยะไกลมันมันจะ ไม่แม่นเออ
ไม่แม่นอยู่ที่คนหรือเปล่า
ไม่แม่น ไม่ถ้าเกิดเป็นปืนประทับเนี่ยมันจะยิงได้ไกลแล้วแม่นกว่า
อ่ะอันนี้อันนี้ยิงไม่โดนสองตัวนี่นับเปล่า
ฮะ ก็ไม่นับดิอย่าพูดถึงประมาณนั้นแต่ว่ามันอยู่ที่จังหวะแล้วก็หลายๆอย่างครับเพราะว่าบางทีระยะทางเนี่ยมันไม่ได้แม่นเหมือนปืนที่เราใช้ดินขับถ้าดินขับเนี่ยมีศูนย์หน้าศูนย์หลังแล้วก็ระยะมันอยู่ในวิถีกระสุนเนี่ยอันนี้อย่างนั้นก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเราเล็งศูนย์หน้าศูนย์หลังตรงเนี่ยโดนโดนที่เป้าเนี่ยยังไงมันโดนแน่นอนแต่ไอ้พวกเนี้ย มันไม่ใช่ <laughs> อันนี้เราต้องใช้การกะใช้ความชำนาญในเรื่องของความคุ้นเคยของปืนตัวเองด้วย
เหมือนยิงธนูอ่ะมันไม่มันไม่วิ่งไปเป็นเส้นตรงอย่างเดียวหรอกมัน
เออ มันต้องมีย้อยมีอะไรตามระยะทางอันนั้นเราต้องใช้ความคุ้นเคยของตัวปืนครับแล้วก็ใช้ความชำนาญในเรียกว่าจับปืนตัวนี้บ่อยๆจนทั้งรู้ใจมันเรารู้ว่าเฮ้ยยิงระยะไหนเราต้องเผื่อแค่ไหนแค่นั้นเองอุปกรณ์เสริมที่ถ้าเกิดยิงปลาก็ควรจะมีนะครับมีในเรื่องการ
ร้อยมีอะไร
safety ความปลอดภัยด้วยนี่เลย อันนี้พี่วิทย์จากคลิปที่ยิงปลาไปไม่มีตอนนี้เลยสั่งมาแล้ว เราเรียกว่าแว่นกันตัดแสงนะครับแว่นตัวนี้คือมีในเรื่องของเพิ่มประสิทธิภาพสายตาที่มองไปที่ผิวน้ำมันช่วยตัดแสงสะท้อนของของแสงแดดทำให้เรามองเห็นตัววัตถุหรือว่าผิวของตัวปลาได้ดียิ่งขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือมีในเรื่องของการ safety คือความปลอดภัยในกรณีที่พวกนี้ครับ มัน เราไม่ได้ก่อนยิงเราไม่ได้ตรวจเช็คไม่ได้หรือว่าเกิดอุบัติเหตุยางมันเกิดหลุดมันดีดเข้าหน้าเข้าตาเนี่ยเป็นไงด้วยแรงตึง
บอด บอดแน่นอน
ด้วยแรงตึงของยางแล้วเส้นขนาดนี้ครับมันมีแรงฟาดที่สูงมากถ้าเกิดเข้าดวงตานี่โอ้โหเป็นรู้เรื่องถ้าเกิดโดนหน้านี่ก็ชาไปเป็นชั่วโมงแหละเพราะฉะนั้นพี่วิทย์ก็แนะนำครับพยายามหนึ่งก็คือก่อนที่จะเอามาใช้งานเนี่ยตรวจเช็คก่อนอย่างพี่วิทย์เนี่ยพี่วิทย์ต้องเช็คก่อนเลยให้มันเก่าเปลี่ยนถ้ามันไม่เก่าก็เปลี่ยนแล้วถ้าเกิดมันเสี่ยงรู้สึกว่า
ยางแพงไหมพี่
ยางเส้นละร้อย เส้นร้อยได้เมตรหนึ่งเส้นละร้อยก็ถือว่าไม่แพงยิงได้เป็นเดือนอ่ะ โอเค มีแว่นมีปืน safety พอแล้วพร้อมขึ้นยางวิธีการขึ้นนะครับก่อนขึ้นเห็นไหมอันนี้นกเรียบอยู่นกเรียบอยู่อย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ safety ให้ขึ้นนกก่อนเพื่อขยับ safe safe นกก็ไม่ให้นกมันสับ ลูกดอกยังไม่วิ่งไหนในขณะที่เราขึ้นยางพร้อมแล้วก็มา เดี๋ยวพี่วิทย์จะลองยิงให้ดูนะครับ
อันนี้คือวิธีขึ้นของพี่วิทย์นะฮะ
เออ
คนจะคนอื่นขึ้นแบบอื่นก็ไม่ผิดนะ
อ่าก็ขึ้นก็หันปากก็บอกให้มันอยู่ใน ฝั่งที่ปลอดภัยครับไม่มีคนแล้วก็
บางคนเขาก็ปักลงพื้นเนี่ย
จะกดลงดินจะขึ้นฟ้าอะไรได้หมดแต่ขอให้มันอยู่ในอยู่ใน area ที่ปลอดภัยแค่นั้นเองเดี๋ยวพี่วิทย์ลองยิงให้ดูนะครับลองเอาระยะไหนดี หาแล้วเป็นเป็นนี่ได้ไหมอ่านี่ กล้องจะเห็นไหม
ไม่รู้
กล้องจะเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกอะไรลูกตำลึง
อ่ะลอง โยนไป
ผม อ่าตรงตรงที่เป็นคลื่นน้ำต่อมเห็นไหม
เห็นอยู่
เห็นไหมอ่าเดี๋ยวพี่วิทย์ลองยิงนะ เอ๊บลูกตำลึงครับในระยะประมาณสักห้าเมตร โดนถักถากนะ
โยน เนี่ยเห็นป่ะบอกแล้วบอกตัวเองแม่นแม่นไม่เห็นแม่นเลย
โอ้โหลูกตำลึง ไม่ <laughs> ยิงกว่าเหรียญบาทก็อีก <laughs> โอเค แล้วก็พอยิงไปเสร็จแล้วสำหรับไอ้ตัวเนี้ยครับมันมันดีตรงที่มันขาดยากเพราะว่ามันไม่ใช่สายเอ็น มันติดตรงติดต่อมันยังสามารถ
อ้าวไม่ใช่สายเอ็นแล้วเป็นสายอะไรพี่เนี่ย
อันนี้เป็นสายเขาเรียกสาย พี อี สายสายเชือกเป็น
อ๋อสายเชือก
พีอี ถักพวกนี้คือมีราคาสูงหน่อยแล้วก็เอ่อมีความคงทนสูงแต่ว่าพอนั่นแล้วเปื่อยเปื่อยจากไอ้โดนแดดโดนน้ำบ่อยๆนี่ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันแต่ว่าพันตอไม่ค่อยขาดเหมือนเอ็นเอ็นนี่
เอ็นนี่โดนตอจะขาดเอา
นั่นนะ เออก็ถ้ายิงปลาใหญ่เป็นอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าช้าหน่อยตอนเก็บนั่นเองเวลาเก็บก็ต้องพัน พันไม่ให้มันทับไปทับมาครับอย่างนั้นเสี่ยงอันตรายเวลายิงแล้วมันไม่คาย เชือกมันจะคายตัวยากกว่าเอ็นหน่อยถ้าเอ็นเนี่ยมันจะลื่นแต่ว่าอันตรายรู้ป่ะเวลาถ้าเกิดมันสะดุดหรือมันเกิด หน้ารอกมันสับปุ๊บเนี่ยเอ็นมันมีการยืดหยุ่นพอลูกดอกมันวิ่งไปเนี่ยถ้าเอ็นไม่ขาดมันจะเด้งกลับทันทีเลยอันนั้นอันตรายชี้ฉีกห่าเลยพี่ก็ไม่แนะนำใช้เชือกเนี้ยถ้าเกิดมือใหม่ก็จะปลอดภัยกว่า
ดีดกลับ
จะค่อนข้าง safety คือมันไม่ดีดไม่ดีดลูกดอกกลับ ถ้าเกิดใช้เส้นเอ็นนี่ถ้าเกิดไม่ไม่ละเอียดพอหรือว่าไม่ชำนาญนี่อันตรายขึ้นได้ครับ ชีวิตก็ขอฝากเรื่องข้อระวังเพราะว่าหลายๆคนนี่พี่เห็นมาเม้มนี่ก็น่าจะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ยิงปลาอยู่เหมือนกันเพราะว่ามีถามมีคุยอยากจะมายิงกับพี่วิทย์
อ่าบ่อหลังบ้านไม่อนุญาตนะฮะ
<laughs> บ่อหลังบ้านนี่ขอสงวนเป็นส่วนตัวนะครับทุกคนเพราะว่าอันนี้มีความ private ค่อนข้างสูงหน่อยบ้านพี่วิทย์ เดี๋ยวไว้มีกิจกรรมกับยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆก็คอยคอยติดตามเพราะตอนนั้นก็คืออาจจะมีไลฟ์สไตล์อยู่ข้างๆอยู่หลังบ้านกันที่บ้านพี่วิทย์หมาเยอะด้วยแหละเสียงหมาเห่าพี่ ก็เกรงใจคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ถ้านัดกันไปตกปลาตามบ่อตกปลาได้อยู่
เออถ้านัดพี่วิทย์มาท้าทำกิจกรรมไปตกปลากันเนี้ยที่ไหนมีบ่ออะไรแนะนำมาได้พี่วิทย์ก็อยากจะลองแรงดูว่าปลาบึกเนี่ยตัวสักห้าหกสิบโลร้อยโลเนี่ยพี่วิทย์จะตกไหวไหม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปให้
เออหรือปลาทะเลตัวละร้อยโลสองร้อยโลพี่วิทย์จะงัดไหวไหม <laughs> ด้วยพลังที่มีอยู่
ยิงติดปุ๊บลากไปกับเรือเลย
เออเรือวิ่งจริงเรือวิ่งจริงก็ที่บ้านเนี่ยตกปลาบางทีตกปลาได้ไซส์ใหญ่ๆสิบยี่สิบโลมันลากวิ่งไงนะเรือพวกปลาพวกนี้แข็งแรง โอเคประมาณเนี้ยพี่วิทย์จะพันเชือกให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใส่ปืน พอพันเชือกดีแล้ว มาใส่ลูกดอกวิธีการใส่นะครับใส่ลอดใต้เชือกนะใครอย่าพันใต้เชือกแล้วงามไส้เลยมันไม่คลายนะ
ทำไมต้องใส่ใต้เชือกอะ
ใส่ใต้เชือกลูกดอกมันถึงจะวิ่งออก เกิด
อยู่ไปข้างบนมันก็ไม่ออกใช่ไหม
ล้อมเนี่ย เออมันไปพันเชือกไง
มันจะดีดเข้าหน้าเอานะ
มันดีดเนี่ย ถ้าเป็นเอ็นเนี่ยดีดหน้าตาแหกเลยถ้าเป็นเชือกเนี่ยค่อนข้าง ปลอดภัยหน่อยก็ใส่ไปในรางแล้วก็คลาย วิธีการใส่ดอกก็ปกติครับแล้วก็ใส่เสร็จแล้วพยายามเก็บเชือกให้ตึงก่อนยิง อ่าใส่ปุ๊บแล้วก็มาพัน ให้มันตึงอย่าให้เชือกมันหย่อนเพราะว่าเชือกหย่อนแล้วบางทีมันกระตุกขาด อืมตึงเรียบร้อยอันนี้ก็ safety แล้ว ขึ้น safe แล้วก็ยกนก ยกนกไว้แล้วก็ขึ้นเชือกได้เลย อ่าอันนี้จบกระบวนการถือว่าปลอดภัยครับดูทุกอย่างโชคเชือกพันได้เป็นระเบียบเงี้ยยิงปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทุกคนขออย่างเดียวขอให้ยางเนี่ยอย่าเขาเรียกอะไรอย่าเหนียวถ้าเกิดยางมันเก่ามากแล้วมันเริ่มแตกลายแล้วก็ทิ้งเปลี่ยนเถอะ
อย่าไปเสียดายอย่าไปเสียดาย
เสียดายไม่ได้ครับอันตรายเพราะว่าโดนกันแล้วไม่คุ้มพี่วิทย์เองถามว่าเคย
ไปโรงไปโรงพยาบาลมันไม่ใช่หลายพันมันหลายหมื่น
อืมพี่วิทย์เองถามว่าเคยโดนไหมเคยโดนบ้างปัดปัดเนี่ยปัดปัดแบบชาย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 ของเชือกเนี่ยมันฟาดหน้าเนี่ยโอ้โหหน้าไหม้หน้าแสบเลยก็ ใช้แล้วอย่างระมัดระวังก็ปลอดภัยครับเป็นอุปกรณ์เขาเรียกกันนะเครื่องมือที่จะหาอาหารยังชีพได้แล้วก็นี่ก็คือเป็นคลิปของการรีวิวอุปกรณ์ยิงปลาของพี่วิทย์นะครับมีด้วยกันสองกระบอกของพี่วิทย์มีอยู่แค่นี้จริงๆมีอีกกระบอกหนึ่งแต่พังไปแล้วก็ไม่ได้เอามารีวิวอันนั้นเป็นกระบอกเริ่มแรกของพี่วิทย์พี่วิทย์เล่นหรือว่าเริ่มยิงปลามาได้สามสี่ปีแล้วมั้งครับตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ การรีวิวอุปกรณ์ยิงปลาพี่วิทย์ก็เห็นน้องๆหลายๆคนเนี่ยเข้ามาดูคลิปกันเยอะมากแล้วก็มีหลายๆคนที่เป็นนักยิงปลาอยู่ด้วยก็เลยอันนี้ครับเป็นอุปกรณ์ยิงปลาที่พี่วิทย์เอามาฝากแล้วก็แนะนำให้ใช้อย่างถูกต้องถูกวิธีเพื่อเอ่อใช้แล้วปลอดภัยนะครับเอามาเป็น กิจกรรมหาอาหารยังชีพเราได้โอเควันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามรับชมก็ก่อนไปก็ขอฝากสปอนเซอร์พี่วิทย์ด้วยนะครับ irontec ที่สุดของความแข็งแกร่งสำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะซื้ออุปกรณ์กีฬาก็เข้าไปดูในเพจเขาได้ครับเพื่อสุขภาพออมสุขภาพกันไว้ณวันนี้นะครับวันข้างหน้าเมื่ออายุเยอะขึ้นไปก็จะมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงแล้วก็จะนึกถึงคำพูดของพี่วิทย์นะครับพี่วิทย์ห่วงใยทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยครับสวัสดีครับไปแล้วไหวลิ้นพัน